คำถามคือราคาข้าวที่ขยับสูงขึ้นก็ดูเหมือนน่าจะเป็นปัจจัยบวกหรือเปล่ามีการประเมินว่าผลผลิตข้าวน่าจะลดลงทำให้บ้านเรามีความสามารถในการแข่งขันลดลงค่ะชาวต่างชาติที่เป็นผู้นำเข้าเนี่ยเขาตัดสินใจไปซื้อข้าวจากเวียดนามเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่า ราคาข้าวไทยที่แพงที่สุดเป็นประวัติการเลยทีเดียวนะคะซึ่งราคาที่ขยับขึ้นนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งปัจจัยบวกแล้วก็อาจจะกลายเป็นความท้าทายให้กับการส่งออกข้าวของบ้านเราได้ด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจากว่ามีชาวต่างชาติที่เป็นผู้นำเข้าเนี่ยเขาตัดสินใจไปซื้อข้าวจากเวียดนามเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่านั่นเองนะคะโดยเรื่องนี้นะคะทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยค่ะแสดงเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยความกังวลใจหนึ่งคือราคาข้าวที่ขยับสูงขึ้นก็มีราคาข้าวขาวนะคะตัวไทย White Rice 5% Broken เนี่ยราคาพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการเลยนะคะที่ประมาณสัก 668 ถึง 669 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันหรือราวๆสัก 2,300 บาทต่อตันนี่เป็นตัวเลขในเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็เลยเปิดเผยกับทางทีม The Standard Wealth นะคะว่ามีสักประมาณ 3 ปัจจัยที่ทำให้ราคานั้นพุ่งสูงขึ้นแบบนี้ ปัจจัยหลักเลยปัจจัยแรกก็มาจากการห้ามส่งออกข้าวของอินเดียนะคะทำให้ฝั่ง supply เนี่ยหายไป demand ของคนที่ต้องการข้าวไทยก็เลยเพิ่มขึ้นนะคะปัญหาที่ 2 ก็คือการขาดแคลนข้าวเพราะว่ามีภัยแล้งเกิดขึ้นที่อินโดนีเซียนะคะก็ไปซ้ำเติมปัญหาฝั่ง supply เข้าไปอีกแล้วก็ปัญหาปัจจัยสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องการเร่งซื้อข้าวของไทยของทางฟิลิปปินส์ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วคือฟิลิปปินส์เขาซื้อข้าวเราอยู่แล้วนะคะก็ซื้อเพิ่มขึ้นก็เลยเป็นตัวผลักให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นค่ะโดยถ้าย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมาจะพบว่าทางอินโดนีเซียค่ะนำเข้าข้าวไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 1,438% เลยนะคะกลายเป็นผู้นำเข้าข้าวอันดับหนึ่งของปีรวมๆแล้ว 1,400,000 ตันในปีที่แล้วถามว่าเพิ่มขึ้นแค่ไหนต้องบอกว่าจากปี 2022 เนี่ยนำเข้าแค่ 91,000 ตันเองนะคะดีดขึ้นมาเป็น 1,400,000 ตันก็เลยเห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเกือบ 1,500% ค่ะส่วนฟิลิปปินส์ค่ะก็นำเข้าข้าวของเราเพิ่มขึ้นเช่นกัน 126% อยู่ที่ 420,000 ตันนะคะแล้วก็กลายเป็นผู้นำเข้าอันดับที่ 6 ในปีที่ผ่านมาในขณะที่อินเดียถือว่าเป็นประเด็นหลักเลยนะคะที่ทำให้สถานการณ์ข้าวโลกมีความท้าทายเกิดขึ้นก็คือ supply เนี่ยหายไปเนื่องจากว่าทางการอินเดียก็ระบุชัดนะคะว่าอยากจะให้ข้าวเอาไว้สำหรับคนในท้องถิ่นใช้นะคะแล้วก็รับประทานแล้วก็บริโภคเลยตัดสินใจห้ามส่งออกข้าวยกเว้นข้าวขาวบาสมาติเพื่อคุมราคาในประเทศด้วยเพราะตอนนั้นราคาก็ถีบตัวสูงขึ้นเป็นเรื่องปัญหาเงินเฟ้อของทางอินเดียด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนแนวโน้มของราคาข้าวบ้านเราระยะต่อไปนะคะคุณชูเกียรติบอกว่าจริงๆแล้วก็อาจจะต้องดูสถานการณ์ของอินเดียเป็นหลักนะคะว่าเขาจะยุติการห้ามส่งออกข้าวอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้ายุติเมื่อไหร่ราคาข้าวอาจจะปรับลดลงมาทันทีนะคะประมาณ50ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเลยทีเดียวก็ถือว่าไม่น้อยนะคะจากปัจจุบันบ้านเรานะคะก็ขายข้าวอยู่ที่668ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนั่นเองค่ะ คำถามคือราคาข้าวที่ขยับสูงขึ้นก็ดูเหมือนน่าจะเป็นปัจจัยบวกหรือเปล่าเพราะว่าบ้านเราหลักๆก็มีอาชีพเกษตรกรนะคะที่เขาทำข้าวนะคะแล้วก็ปลูกข้าวจำหน่ายแต่ว่าสิ่งที่คุณชูเกียรติมองอาจจะต่างไปนะคะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นผลบวกกับเกษตรกรไทยแต่ว่าถ้าไปดูความสามารถในการแข่งขันก็จะทำให้บ้านเรามีความสามารถในการแข่งขันลดลงค่ะเพราะว่าราคาข้าวของที่อื่นถูกกว่าบ้านเราอย่างเช่นเวียดนามเป็นต้นล่าสุดเนี่ยมีการประมูลข้าวในอินโดนีเซียประมาณ 500,000 ตันในวันจันทร์ที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งในครั้งนั้นเวียดนามค่ะชนะการประมูลไปได้ 400,000 ตันแล้วก็อีก 100,000 ตันเป็นปากีสถานกับเมียนมาแต่ว่าบ้านเราประมูลไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเนื่องจากว่าราคาข้าวของบ้านเราถีบตัวไป690 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเทียบกับราคาข้าวเวียดนาม655 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันก็คือต่างกัน35 ดอลลาร์สหรัฐทีเดียวค่ะ ส่วนแนวโน้มของการส่งออกในปีนี้นะคะทางด้านของสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคาดการณ์ว่าไทยเนี่ยน่าจะส่งออกข้าวได้ลดลงนะคะลดลงหนักทีเดียว 13.8% นะคะเหลือ 7,500,000 ตันจากปีก่อนที่ราวๆ 8,700,000 ตันนะคะเพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่อินเดียเองจะยกเลิกคำสั่งห้ามส่งออกข้าวจากบ้านเขาก็ทำให้ supply ในตลาดเพิ่มขึ้นมาทันทีดังนั้นความต้องการข้าวจากบ้านเราก็จะลดลงไปด้วยเราก็มีโอกาสส่งข้าวได้ลดลงนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะผลผลิตข้าวบ้านเราก็คิดว่าน่าจะลดลงเช่นกันในปี 2567 ค่ะมีการประเมินว่าผลผลิตข้าวน่าจะลดลงประมาณสัก 4.4% ในปีนี้นะคะเนื่องจากว่าน้ำในเขื่อนน้อยลงโดยเฉพาะข้าวนาปรังนั่นเองดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าเจอความท้าทายทั้ง2ด้านเลยฝั่ง supply เองก็น่าจะกระทบจากเรื่องของภัยแล้งนะคะแล้วก็น้ำที่ลดลงส่วนฝั่ง demand ที่เคยได้รับอานิสงส์จากการห้ามส่งออกข้าวของอินเดียปีนี้ก็อาจจะได้รับแรงกดดันจากปัจจัยเดียวกันแทนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อสำหรับเรื่องของการส่งข้าวไทยนั่นเองค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเห็นตัว price หรือว่าราคาที่มันพุ่งสูงมันอาจจะเป็นประโยชน์นะคะในแง่ของรายรับที่เราได้มาแต่ก็อย่าลืมว่ามันมีช่วงของการประมูลข้าวด้วยซึ่งไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้ผ่านการประมูลมาหลายครั้งแล้วเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านคู่แข่งเราก็สามารถที่จะผลิตข้าวในราคาที่ต่ำกว่าเราด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ